One News ตรงไปตรงมา
กล้อง ซี ซี ที วี จำนวน ยี่สิบเจ็ด ตัว ถูกติดตั้งบริเวณโดยรอบสี่แยกราชประสงค์ ไปถึงหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชดำริ ท่าเรือประตูน้ำ และแยกชิดลมอีกกว่า สามสิบห้า ตัว ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะเป็นแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังกลางกรุง ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก แยกราชประสงค์เป็นหนึ่งในจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จุดทั่วกรุงเทพมหานคร ที่ศูนย์แก้ไขปัญหาความมั่นคงแบบบูรณาการ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร และการไฟฟ้านครหลวง บูรณาการ การดูแลความปลอดภัยร่วมกัน เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นย่านธุรกิจสำคัญ และเคยเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นหลายครั้ง ซึ่งหลังตรวจสอบพบว่ากล้อง ซี ซี ที วี ทุกตัวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ มั่นใจได้ว่าจะเรียกความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวให้กลับคืนมาอีกครั้ง
กล้อง ซี ซี ที วี นี้ตอนนี้ สามารถได้พูดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่า มีความคมชัดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูเหตุการณ์ได้ต่อเนื่องทุก ทุกเส้นทางตลอดเส้นทางก็มีบางส่วนนะครับ เฉพาะตรงจุดที่ ที่ยังขาดเรื่องแสงสว่างอยู่เล็กน้อยนะครับ บางทีมันเป็นมุมมืดมุมอับเนี่ยก็ต้องเพิ่ม ไฟแสงสว่างไปให้มากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ นักท่องเที่ยวก็ให้ให้กำลังใจเจ้าที่เราดีมาก แล้วก็เขาก็มีความมั่นใจนะครับ
ส่วนประชาชนและนักท่องเที่ยวก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ที่มีประสิทธิภาพและสามารถใช้งานได้จริง จะช่วยสร้างความอุ่นใจได้มากขึ้น
ก็ช่วยได้เยอะนะคะทำให้เอ่อเราคนไทยด้วยกันเนี่ยก็อุ่นใจแล้วก็ต่างบ้านต่างเมืองมาก็อุ่นใจที่เขามาที่เมืองไทยแล้วก็มีการรับรองความปลอดภัยเพิ่มขึ้นกว่าเก่ามากค่ะ
รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะว่าเอออย่างไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จำเป็นจะต้องว่าเอ่อเหตุร้ายอย่างเดียวนะคะอย่างมีการขโมยหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบว่าเออมีหลักฐานที่ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แบบตามตัวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยอะค่ะ
หลังจากนี้ทางศูนย์แก้ไขปัญหาความมั่นคงแบบบูรณาการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย การทำงานของกล้อง ซี ซี ที วี และติดตั้งไฟส่องสว่างในพื้นที่จุดเสี่ยงอื่นๆต่อไป เพื่อเตรียมความพร้อมรับกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อและเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ ทิติยาเกตการ รายงาน
One News ตรงไปตรงมา